มาครับ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์โรงเรียนการโรงแรม Top 5 ของโลกที่ประเทศ Switzerland
I'm from US.
I'm from the United Arab Emirates.
I'm from Italy.
And I'm from India.
เครื่องทำกาแฟ auto by machine นี่ผมชอบห้องนี้มากเลยเขาตั้งชื่อห้องว่าห้อง Innovation แล้วแว่น VR เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ Hospitality School อะ ถ้านึกถึง Switzerland หลายคนคงนึกถึงธรรมชาติ ภูเขา ทะเลสาบ และหิมะ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ประเทศนี้มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน คือโรงเรียนการโรงแรมที่นี่โด่งดังมาก และวันนี้ผมจะพาไปดูโรงเรียนการโรงแรมที่ติด Top 5 ของโลก Welcome to Les Roches แต่ก่อนที่จะพาไปดูโรงเรียน ไปทำความรู้จักแครนมอนทานากันก่อนดีกว่าแครนมอนทานาตั้งอยู่ใจกลางเทือกเขาเอลป์เป็นที่จัดแข่งขันสกีชิงแชมป์โลกอย่าง Alpine Ski World Cup ใครมาเที่ยวที่นี่ช่วงหน้าหนาว อย่าลืมมาเล่นสกี snowboarding หรือจะมา hiking ท่ามกลางหิมะสวยๆ ก็ได้นะ เพราะว่าวิวที่เนี่ยสวยมาก และที่พลาดไม่ได้คือชีสฟองดูชีสเยิ้มๆ ของเด็ดประเทศ Switzerland ตอนนี้อยู่ที่campus ของ Les Roches นะครับ อยากให้ดูล็อบบี้ข้างล่างจริงๆเพราะรู้สึกว่าล็อบบี้เขาแบบดีไซน์มาแบบ modern ดูดีมาก ชอบอ่ะ เข้ามารู้สึกว่าแบบอยากมาเรียนน่ะ จะว่าไปเราก็เห็นเขาเหมือนกันนะ เห็นตรงนู้น นี่และที่สำคัญนะครับ อยากจะให้เห็นช่วง Summer Time นะ เขามี swimming pool ตรงนู้นเห็นปะไกลๆ นี่วิวนี้ดีมากนะ เห็นเขาเต็มเลยโอ้นี่ถือว่าเป็นล็อบบี้ที่สวยมากนะ ยังไม่ได้โชว์ให้ทุกคนดูแบบว่า coffee bar ตรงนั้นนะ คือเขาตั้งบาร์ตรงเนี้ยชื่อว่า Fragrance Cocktail Fragrance ดมได้กลิ่นแบบกุหลาบ ซึ่งเขาบอกว่าเขาทำค็อกเทลเสร็จเขาก็จะ top กลิ่นตัวเนี้ยไปอ๋อ นี่มาที่ Les Roches Campus นะครับเขามีเครื่องทำกาแฟ auto by machine campus โรงเรียนการโรงแรมที่นี่หรูหรามาก นี่อันนี้คือห้องเรียนของน้อง ๆ ที่ Les Roches นะครับบรรยากาศดูดีนะนี่อุปกรณ์ทุกอย่างดูทันสมัยเนาะแบบมีทั้งคอมพิวเตอร์ built in มีปลั๊ก USB USB speaker board projector นี่ผมชอบห้องนี้มากเลยเขาตั้งชื่อห้องว่าห้อง innovation เอาไว้เรียนเกี่ยวกับ innovation เกี่ยวกับการต้อนรับผู้คน อีกไม่นานจะจัดโอลิมปิกที่ปารีสอะไรเงี้ยวิธีใช้ innovation เอามาช่วยในเรื่องของการโรงแรมการต้อนรับผู้คนมันเป็นยังไง เช่นเดียวกันนะที่แครนมอนทานาเนี่ยอีก 3-4 ปีเนี่ยเขาจะมีจัด World Ski ผมเพิ่งรู้ว่าเขาจัดที่แครนมอนทานานี่เองไปสวัสดีครับ <laughs> อาจารย์น่ารักมากครับและห้องนี้นะผมว่ามันเป็นห้องที่ผมรู้สึกว่าเป็นห้องที่ดูสนุกอ่ะเพราะว่านี่เขามี VR ให้ด้วยความสงสัยผมก็ถามเขาว่าแล้วแว่น VR เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับ hospitality school อ่ะคือเกี่ยวกับการต้อนรับเกี่ยวกับการโรงแรมยังไงเขาบอกว่าถ้าเราสวมแว่นเสร็จปุ๊บในนี้เขาจะมี simulation เอาไว้ให้นักเรียนสำหรับ role play ในการ handle guest ว่า
ถ้าเกิดเจอ guest ที่โมโห โกรธ ไม่จ่ายเงิน ต้อง handle ยังไง
โอ้โหนี่ขนาดนี้เลยเหรอแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นนะนี่ robot เสิร์ฟอาหารที่ไทยหลายๆร้านอาหารเขาก็เริ่มเอา robot มาใช้แล้วรู้สึกว่ามัน innovative มัน high tech มัน interactive อะส่วนห้องนี้นะครับ obviously ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่มีแสงมีกล้องมีไฟห้องนี้ถูกเอามาใช้ในการให้น้องๆถ่ายภาพโปรไฟล์เพื่อเอาไปสัมภาษณ์งานมีคนถ่ายให้ไหม
มี
ให้น้องไตเติ้ลโชว์เลยดีกว่า
ประมาณนี้เลยครับ
Amazing ไหมว่าเนี่ยสนามบาสเกตบอลของที่ Les Roches เนี่ยดูวิวภูเขาข้างหลังดิหลายคนอาจจะมองไม่เห็นนะมีสนามฟุตบอลอยู่นู่นด้วย
อันนี้เป็นจำลองสำหรับพวก front office กับ housekeeping
So here they use the opera system, but they also learn how to use the funny money.
Oh, I didn't see it.
Yeah, see?
Oh.
มีเงิน
<laughs> มีแบงค์กาโมตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย
แมกกาโม
Role play situation
Exactly.
และนี่นะครับคือห้องที่น้องๆที่เรียนที่ Les Roches เขาแบบ practice สอบทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติกันที่นี่เลยนี่ครับเตียงและนี่นะครับห้องน้ำน้องๆก็จะฝึก cleaning ทำความสะอาดนะครับการเรียนที่เนี่ยมันได้เห็นทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติเขาให้ความสำคัญกับเรื่อง practical มากๆเลยนะเขามี environment ที่ดีมากเหมือนกันนะสำหรับนักเรียนการโรงแรมและอันนี้นะครับเป็นห้อง dormitory ของน้องๆที่มาเรียนที่ Les Roches เขาก็จะเป็น double bed มีฝั่งของน้องคนที่1ฝั่งน้องคนที่2มันไม่ได้อยู่ไกลจากห้องเรียนเลยนะว่าเนี่ยเราอยู่ชั้น2ใช่ไหมข้างล่างที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นห้องล็อบบี้ก็คือเดินเข้าโรงเรียนปุ๊บเป็นห้องล็อบบี้เดินขึ้นมาเป็น dormitory ที่เราอยู่ไปเรียนไม่สายแน่นอนพาดูห้องน้ำนิดนึงดีกว่าเขาก็จะมีห้องอาบน้ำแยกเลย separate จากห้องส้วมอันนี้ก็เป็นห้องตู้เสื้อผ้านี่ดูวิวดิครัวใหญ่อยู่นะดูแบบ proper professional มากเลยอ่ะอันนี้เป็นโซน section ของ pastries ครับ
มีทั้งครัวร้อนครัวเย็นใช่
ครัวร้อนครัวเย็นเด็กๆที่นี่นะดีนะเรียนข้างบนลงมาก็คือมาเรียนแบบจริงๆเลยซึ่งเขาบอกว่าเรียน one week นะ1สัปดาห์เข้ามาในห้องครัวอันนี้คือที่ที่เราได้
ใช่
ว้าวโอเคดูดีโอเคครับ นี่เขามี Spicy Thai Chicken ด้วยนะ และตอนนี้เรากำลังจะไปกิน Fine Dining ของ campus ที่ Les Roches ครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
Hello, my name is Emily. I'm a BBA 4 student doing my bachelor's degree here at Les Roches. I'm from US, Ukraine, and I was raised in Austria.
Hello, my name is Noura Al-Falasi and I'm from the United Arab Emirates, and I'm currently in my sixth semester here at Les Roches Crans-Montana.
Hello, my name is Anna. I'm Italian. I'm a BBA 6 student here at Les Roches.
Hello, my name is Sahira and I'm from India, and I'm currently studying in the sixth semester of the bachelor's program here at Les Roches.
Which means you went for an internship?
Yes, I've already completed both my internships.
Where was it, your internship?
So my first internship was in Abu Dhabi in Emirates Palace, and the second one was in Jumeirah in Dubai.
What is it like to study here? Can you share?
It's really amazing. You get to meet people from all over the world. Every day is not the same. Something new happens every day, and that's what makes it really exciting.
I love it here.
Studying at Les Roches,
I love it.
you love it?
Actually, I've started my first semester here in Switzerland. Then I've gone for my first internship in Dubai. And after I transferred to the Les Roches Marbella campus in Spain for 2 semesters. Then I did my next internship in Barcelona, Spain. And now I just came back after 2 years in Crans-Montana, and it's honestly amazing. I love it.
I actually really love Les Roches. It's very peaceful. You're surrounded by nature, the mountains. We are actually a very small community, so we all know each other.
I've always loved studying here. I feel like it's a small community where we all just get together and get to learn a lot from each other. It's really international.
Why you chose Les Roches?
Because of the nature and the peace.
Because you get to really enjoy the people, the quality of life, and you just learn so much.
I think what I like the most is that really Les Roches is very welcoming. And since the first day that I came, I felt like I was at home. Even the feeling of just waking up and seeing the mountains, for me that I was not used to it, because in Italy I live next to the sea.
Can you define three words?
Definitely international, homely, and innovative.
International.
It's peaceful, it's fun, and it's a small community.
Yeah.
International, exciting, new.
Welcoming, diverse, and exciting, yes.
In what ways?
In the way that here really you can take advantage of so many opportunities, and you never know, you can meet someone very important and you can have people and friendships from all over the world. It's so fun here when every week we have different parties Thanks to our student governance, and really every day you just come to school and you're excited to see what will happen.
Wow. So if you have to give one single message for those who interested in coming here, what would be the message?
Go for it.
If you think you might like Les Roches, trust me, it's going to be 100 times better than you imagine.
พูดถึง Switzerland นะครับผมนึกถึงธรรมชาติ ภูเขา ทะเลสาบ และโรงเรียนการโรงแรม แล้ววันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนการโรงแรมที่ถือว่าดังมากใน Switzerland และดังมากระดับโลก นั่นคือโรงเรียน Les Roches อ่านออกเสียงว่ายังไงครับ
สำเนียงอังกฤษก็จะเป็น Les Roches แล้วก็สำเนียงฝรั่งเศสก็จะเป็น Les Roches
ตอนนี้ให้น้องๆที่อยู่กับผมนะครับ
ครับ
แนะนำตัวเองนิดนึงได้ไหม
สวัสดีครับ ชื่อไตเติ้ลนะครับอยู่ปี 3 คณะ BBA Hospitality นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อมาร์คนะครับ อันนี้มาเพิ่งเข้ามาได้ 2 เดือนครับ ตอนนี้อยู่ปี 1 นะครับ Bachelor Hospitality Management ครับ
คำถามแรกนะครับ ในเมื่อเราอยู่ประเทศ Switzerland ใช่ไหมพี่อยากรู้ว่าทำไมต้องเป็นโรงเรียนการโรงแรมประเทศ Switzerland
Switzerland เรามองว่ามันขึ้นชื่อทางด้านการโรงแรมอยู่แล้ว เอาจริง ๆ เรารู้สึกว่าโรงเรียนเนี้มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับเรื่องของการโรงแรม แต่ว่ามันคือเรื่องของ hospitality มันเป็น broad topic มาก ๆ เรามี service ความเป็น service mind อยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าเอ้ยชอบช่วยเหลือผู้คนนะแบบ operation เขาเป็นยังไง แล้วเราเชื่อว่า hospitality มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่
จริงๆ สวิสนะครับ
ครับ
ด้วยธรรมชาติของเขามาแบบตั้งแต่ประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ คือเป็นประเทศที่ค่อนข้างเป๊ะมากครับ
เป๊ะมาก
คือทั้งระเบียบวินัยทั้งมารยาทต่างๆ แบบพวก ethic ต่างๆครับสิ่งที่แตกต่างจากประเทศไทยเลยในเรื่องการโรงแรมอะครับก็คือที่นี่จะมีความแบบตรงมากๆ
ครับ
ก็จะเป๊ะมากคือเขาจะมีกฎเขียนมาเป็น procedure เลยครับว่า 1 2 3 4 ต้องมีอะไรบ้าง
เราพูดเรื่องความมีระเบียบวินัย ความตรงต่อเวลาความเป๊ะ เราเลยเลือกประเทศ Switzerland
ใช่ครับ
กัน ถามจริงๆ คนเลือกประเทศ Switzerland คนเลือกโรงเรียน Les Roches เนี่ยเป็นตัวเราเองหรือเป็นพ่อแม่
ของมาคือจริงๆ พ่อแม่มาเป็นคนเลือกให้เรียนการโรงแรมครับส่วน Les Roches มาเป็นคนหาข้อมูลเองครับตอนแรกดูไว้กลียองกับ Les Roches เนี่ยครับตัดสินใจมาซัมเมอร์ที่ Les Roches ก่อน ปีแรกอะครับ
ครับ
แล้วชอบมากคือรู้เลยว่าที่นี่ตอบโจทย์ครับ
คือจริง ๆ เราเชื่อว่าการตัดสินใจมาเรียนการโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เราคนเดียว มันคือรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย รวมถึงครอบครัวด้วย ก็น่าจะมีนักเรียนหลาย ๆ คนที่มองว่าที่จะมีตัวเลือกระหว่าง Les Roches กับกลีออนกลีออนมันก็คือ Luxury ส่วน Les Roches ก็คือเน้นทางด้านปฏิบัติ มันขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดทางด้านไหนมากกว่าคำตอบของเราก็คือปฏิบัติ เราก็เลยเลือกมา Les Roches
Les Roches เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนการโรงแรมที่ติดลำดับ 1 ใน 5 ของโลกเลย เท่าที่พี่เช็คข้อมูลเนี่ยเขาได้อันดับที่ 4 ของโลกเลยนะ แล้วอันดับที่ 3 ของ Switzerland รู้สึกยังไงที่ได้มาเรียนที่ Les Roches
เป็นเกียรตินะครับ แต่ในเวลาเดียวกันก็กดดันนิดนึงครับ เขาจะมีครูที่มาคอยตรวจเราทุกวัน เขาก็จะพูดทุกวันประมาณว่าแบบ
ว่า
you ต้อง successful คือเหมือนโรงเรียนเขาจะพยายามปลูกฝังความเป็นผู้นำให้เราตั้งแต่ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาในโรงเรียนเลยครับ คือแค่รถโรงเรียนที่เราเช่าขับก็เขียนแล้วว่าขับโดยผู้บริหารในอนาคต
ว่าที่ผู้บริหารเนี่ย
เขาปลูกฝังดีนะ
ปลูกฝังทุกวัน
เขาปลูกฝังดีนะ Back to you ไตโร่
ภูมิใจครับกับโรงเรียนนี้กับการเป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ รู้สึกว่ามาที่นี่มันปลดล็อกอะไรได้หลาย ๆ อย่าง
สมมุติว่าถ้ามีคนกำลังดูอยู่ แล้วกำลังตัดสินใจว่าอยากมาเรียนที่ Les Roches อยากจะมาเรียนการโรงแรมที่ Switzerland มีอะไรอยากบอกกับคนที่กำลังดูอยู่
เราคาดหวังอะไรจากเขาว่าเราจะได้รับการศึกษาหรือการปลูกฝังที่ดีอะครับ คือเราจะได้มากกว่านั้นแน่นอนครับ
Les Roches is a community where it opened another world for me personally. It's not only a world, but it's also a journey. It's also willing to dive into a role for survival until the day that you graduate. On top of that, the community is extremely wonderful. If I think back this minute, looking back to the minute that I chose Les Roches, I would say that I never regret it. And Les Roches is not just a school, it's a way of life.
Let's end this. Okay, thank you so much.
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ และจากการที่ผมมาทัวร์โรงเรียนการโรงแรม Les Roches นะครับที่ได้ชื่อว่าเป็น top 5 ของโลกเลยนะ ผมมีคำ 3 คำที่อยากจะอธิบายโรงเรียนนี้คำแรกคือ professionalism คือเท่าที่ผมสัมผัสโรงเรียนนี้มานะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ นักเรียน ทุกคนใน campus ยิ้มแย้ม ใส่ใจ ดูแลแบบ คือมันสมกับการที่เขาเป็นโรงเรียน hospitality ระดับโลกมาก ๆ คำถัดไปสำหรับผม ผมรู้สึกว่าโรงเรียนที่นี่ connection เห็นที่เดินเดินไปไหมครับ นี่คือนักเรียนที่เขากำลังเดินเข้าโรงเรียนนะ ผมรู้สึกว่าการที่ได้มาเรียนโรงเรียนที่เนี่ยมันมากกว่าการเรียนอะไม่ว่าจะเป็น field trip ของเขาโอ้โหแบบพาไปมิลาน ไปปารีสพาไปเที่ยวใน Switzerland แล้วก็พาไปดูงานนาฬิกาดังๆ อย่าง Rolex หรือแบบบางทีเด็กๆ ได้ไปดูเวิร์กช็อปอย่างพวกคาเวียร์ทรัฟเฟิลเลยแบบผมว่ามันคือ golden opportunity มากๆ ที่เด็กแบบมีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้ มันเปิดโลกขนาดบางคนทำงานมา 10 ปีอะบางคนยังไม่มีโอกาสนี้เลย และนั่น lead มาสู่คำสุดท้ายที่ผมอยากจะ define โรงเรียนนี้ ก็คือคำว่า world class มัน world class ในเรื่องของอุปกรณ์ ห้องเรียน campus วิวที่เขามีเขาตั้งอยู่ที่คลองมอนทานา มันเป็นที่ที่เขาแบบจัดการแข่งขันสกีแชมเปี้ยนชิพระดับโลก และสุดท้ายนะผมว่าที่นี่ diversity ดีมาก เขาบอกว่ามีประมาณ 100 เชื้อชาติบวกๆ แล้วลองคิดดูว่าถ้าเรามาเรียน bachelor ที่นี่ มาเรียน master ที่นี่ แล้วมีเพื่อนจากทั่วโลก จบไปที่นี่เขามี alumni ด้วยนะแบบ Les Roches alumni มันครบ loop มากเลยในการที่เราจะได้เรียนอะไรสักที่หนึ่งที่มัน world class ในเรื่องของเนื้อหาสาระ ในเรื่องของ connection ในเรื่องของการต่อยอดต่อไปในธุรกิจ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจมาเรียน hospitality and leisure นี่เลยครับ Les Roches.